เราก่อนมันมันแข็ง เดี๋ยวเราจะจะอุปกรณ์อันนึงมาใส่
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วันนี้เฮ็ดคลิปกินข้าวเด้อครับเด้อนะครับพี่น้อง ได้จิโน่นมานะครับได้จิโน่นไม่ไข่มาแล้วครับพี่น้อง ได้จิโน่นไม่ไข่เด้อครับพี่น้องเอ้ย นั่งกินกับครอบครัวนะครับเนี่ยได้ ส้มติ้วครับ หอมแดงของเขากันดีนะครับเนาะนะครับหอมแดง หอมแดง มันจะเข้ากันดีส้มติ้วหอมแดง แจ่วปลาแดกเนาะ
ไม่มี
ไข่เค็มสองมุกุโต หากินอย่างไรอย่าง อืมไข่ปะอืม
เยอะใหญ่
อืมไข่ด้วยกัน
อ่ะแก้ให้
ว่างว่าง
มันจังดิ อันนี้งะ
อืม ไข่เค็มสอง
หัวหอมแดงสีกับหมัก
โอ้สมจิ๋วอ่ะ
ที่มันสิดูเวลามันเกิด
เมื่อไรจะปลูกยางครับ
อายางรถเนี่ย
มันจะว่ามาทำรถยาง
ที่ไหน
ยางหก
ไก่สองตัวเลยครับครับ
หาแล้วเป็นดีครับ
ที่ร้านแต่แขวบดีนะพี่น้องเอ้ย
มันเลย
แต่ว่ามันบ่งามเลยล่ะ
อายุมันหลายแล้วแขวมันบดีเนาะ แต่แขวดีโว้ย
มันบ่งามมันหนามยางบ่ออกแล้วบ่ทายาลาย
ยำขาดบวชแล้วครับเนี่ย อืม
มันเป็นโรคเอาบ่
อืม
มันเป็นโรค
อืม
ถ้าเอา
มันเหนื่อยฮะมันเป็นโรคบ่บ่ลายปานใด
เอา
โรคเรามันจะบ่ขึ้นอีก โรคแต่ละเป็นโสดเป็นโสดไป แต่ว่าก็ดีถ้าโรคออกได้เฮ็ดมาเป็นอย่างฉันมันบ่ขึ้นอีกได้
ทางไปไหนทางอยู่ตรง
ไปบ่ได้ดอก
ทางอีดงมันดินเหนียว
มอไซค์ได้อยู่
น้ำตาลไปกรีดยางไปจังได
ไป
น้ำตาล
กรีดแล้วบ่
มันคือจังไปเปิดหน้า
ยาหากันมา
โอ้เขาบอกยาเลย อืมกินคำใหญ่ค่ะ
ต้องบัว อืมเหมือนไข่มัน คนเท้า ขออภัย พี่น้องผู้ที่อยู่ทางกรุงเทพเด้อครับเด้อนะครับ ผู้เพิ่นบ่กินเนาะ นะครับเดี๋ยวพวกผมนี่กิน มันเป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ ว่าจะเป็นแมลงต่างๆที่เพิ่นเพื่อกินได้เฮาก็กิน บ่ว่าจะเป็นจีโน่น เป็นจิ้งหรีดจี้ปอม
โอ้เขาเขาขายตลาดกรุงเทพด้วยสมัยนี้จิโน่คนอีสานอยู่หลาย
ผมหอดฤดูกาลมากเลย
แล้วนาทีไม่เอาเนาะ
มีไส้แขวอยู่ แขวดีๆหยำโอ้ยจำสิผัก
มันปีนมากินน้ำแล้วเนี่ย นี่เขาไปก่อน แต่ผมแม่นใช่ไหม
อืม
มีแต่เปลี่ยนหาไว้ไปงานอื่นหนังดังไทย แกงใหม่ก็เสียเลย
เอามาแกงข้างนอก
รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว นะฮะ
เอาเขา เอาเอามาเสา เอาไปสองใบ โอกาสลอตเตอรี่มันมากครับ
หาเงินอย่างไรก็ได้สุด มันมีเงิน ครับ อาจจะสมองที่ลงแต่
ยำจนมวยข้างกับไต
น้ำมันโดน
อืม
มันจะหนุน
โอเคไปแล้วบ่เอา
ได้เหรอ
โอเคไปแล้วบ่
มา
หามหามจดหมายเดี๋ยว
ครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ต้องไปน้องเลยเด้อ ทหารเขาเอิ้นทหารมา
ยังคือว่าทหาร
ทหาร